ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
โมโคเซ่ ดอท คอม
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
ยังไงครับ
ถึงไหนแล้วนะพี่
ที่ที่ไม่ว่าใครก็
อินสตาแกรมครับตอนนั้น
คือจริงๆแล้วมันแบบพลอยเป็นแนวตลกร้ายอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้แบบ take it serious อะไรเงี้ยคือเหมือนเราเป็นคนแบบเออตรงไปตรงมาเหมือนกับเราเนี่ยแหละ คือจริงๆแล้วหลายคนอาจจะมองว่าเราใช้อารมณ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยพลอยเข้าใจว่าคนพอมองพลอยในแง่ลบเสมออะไรถ้าเขาก็ต้องคิดว่าพลอยใช้อารมณ์อะไรเงี้ยแต่พลอยว่าพลอยคงต้องชี้แจงด้วยเหตุและผลนะคะเพราะว่าพลอยไม่ชอบที่ว่าเขามาว่าเพื่อนพลอยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรเงี้ยแล้วพลอยรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องมา follow หรือว่าถ้าคุณแน่จริงคุณไม่ต้อง set private ด่าชาวบ้านอะไรเงี้ยแบบก็ตามนั้นที่เขียนไปอธิบายว่าพลอยก็อธิบายว่าเออพลอยยอมเป็นที่อย่างที่คุณว่าใช่ดีกว่าเป็นคนแบบนั้นไปชาวบ้านอะไรเงี้ยคือมันก็สมเหตุสมผลนะพลอยว่าอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้แบบไปแลกกับอะไรแต่เราคิดว่าเออถ้ามันไม่มีใครทำอย่างเงี้ยคนอื่นก็จะไม่ทำ
แสดงว่าตอนนั้น
ใช่มันไม่ได้โมโหค่ะแต่แค่รู้สึกว่าเออมันพอแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยกับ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 นิสัยแบบนี้มันไม่น่ารักอะค่ะ
พี่พลอยทราบด้วยตนเองหรือว่ามีใครมาฝากให้เห็นเขามาให้ดูหรือไงครับ
ไม่ค่ะก็พลอยเป็นคนเช็คตลอดทุกข้อความเป็นคนเช็คตลอดอะไรเงี้ยคือแบบแล้วพลอยก็ไม่ชอบเงี้ยมาแบบแท็กด่าเพื่อนเราเงี้ยบอกว่าเป็นผัวใหม่หรออะไรอย่างเงี้ยหนูป่ะแล้วแบบเฮ้ยคุณเช็คด้วยเหอะว่าเพื่อนเรา
เออฉุนไหมครับตอนนั้นที่เห็น
เห็นเห็นครั้งแรกเรา
คือเราไม่ได้ฉุนค่ะคือไม่ได้โกรธบอกแล้วไม่มีอารมณ์แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออต้องจัดการ
อืม
คือคนไม่ชอบให้มาว่าเพื่อนก็ตอนนี้คือจะบอก Instagram พลอยจะมีทีมไว้บล็อกอยู่แล้วแล้วก็คนที่เอ่อเข้ามาแล้วแบบใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะบล็อกแล้วก็สแปมแล้วก็ report
แต่จริงๆพลอยโดนอะไรแบบนี้บ่อย คนมองแง่ลบอะไรเงี้ยตัวเองไม่ไม่รู้สึก
มันส่วนน้อยอะค่ะแต่พลอยว่ามันอะไรเป็นขยะก็ต้องทิ้งไปอะค่ะ
ได้สืบหากลับไปขอโทษนะคะสุดรอดออะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมัน
ไม่ใช่ก็เขาด่าเราไงลองมองมุมกลับกันว่าเราโดนด่าพลอยโดนด่าแรงกว่านั้นอีกแต่ว่าต้องอาจจะหาไม่เจอโดนแบบด่าขายตัวหรือว่าอะไรเงี้ยพลอยคิดว่าก็จริงอ่ะคุณว่าเราแรดโอเคพลอยก็แรดแต่ก็ดีกว่าเป็นแบบนั้นไหมล่ะไปด่าชาวบ้านเขาต่างๆนานาอะไรเงี้ยพลอยไม่เคยไปด่าไอจีใครนะ
ได้มีไปหาต้นตอคนที่ด่าไหมครับไปตามอะไรเงี้ย อ๋อ
อืม
ครับ
ปัดพัดลมไปทางอื่นยืมฝุ่นเขาขอบคุณค่ะ
อ่า
ตา
ได้มีปัญหาต้นตอคนที่ด่าไหมครับ
จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกค่ะก็ก็เราก็แค่แสดงความคิดเห็นเพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์อะไรเงี้ยแล้วก็
ทางแฟนคลับเรา อืม อืม
เราก็ต้องบอกมองมุมกลับกันบ้างแล้วก็ อย่าคิดว่าเราร้ายเหมือนลำเพิง
อืมช่วงนี้
ก็บล็อกอะค่ะใครใครแปลกๆก็บล็อกหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพื้นที่
อืม
Instagram พลอยรู้สึกว่าตอนนี้พลอยเหนื่อยแทนแฟนคลับตัวเองที่ว่าพอคนนึงเข้ามาด่าแม่ขายตัวอะไรเงี้ยแล้วแฟนคลับเราก็เดือดไปร้อนแล้วต้องไปด่าเขาอีกแล้วกลายเป็นว่า
เออ เออ
Instagram เราอะคนก็ไปนั่งรุมด่าคนนู้นคนนี้คนนั้นอ๋อแกอย่างงู้นงี้งี้นี่คือเราสงสารแฟนคลับเราไงคือเขาปกป้องเราแล้วพลอยก็เลยคิดว่าเออพลอยคงต้อง
อืม
take action บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็คงคงคงไม่ใช่เรื่องใหญ่คงไม่ใช่เรื่องแบบเรื่องไม่ดีหรืออะไรมันเป็นแบบว่าพอไม่อยากให้แฟนคลับเราต้องมาเหนื่อยสู้รบกับคนพวกนี้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออก็พอแล้วมั้งคะถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ออกไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องมามา
ช่วงนี้
follow พอไม่ได้สนยอดยอด follower อยู่แล้วเพราะสนแค่ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สำหรับคนที่เรารักแล้วเราแคร์แค่นั้นแค่นั้นเองอุ้ย
อ่า เหมือนเหมือนเหมือนกับพอ
กลัวกลัวคนจะมองว่าเป็นแบบอย่างไม่ดีไหมคะพลอยเพราะว่าคำพูดมันค่อนข้างหยาบคายอะไรเงี้ย
ใครว่าต้องต้องต้อง ต้องไปมองทางอื่นนะคะถ้าจะถ้าจะมองว่าเลวเอาตำรวจจับไปเลยเพราะว่าแบบ
อืม มีใครเตือนเตือนเราไหมครับกับการใช้คำพูดใช้อะไรอย่างเงี้ยคนรอบข้างเนี่ยว่าแบบ
เออมันจะแรงไปไหม
เออ ด้วยความที่เราเป็นบุคคลสาธารณะ
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่พูดเหรอ ไม่เคยพูดเหรอ
เออ
ไม่ไม่แบบเออ
เป็นดาราแล้วทำไมต้องเป็นดาราแล้วพูดไม่ได้อะคะ
เหมือนเหมือนพลอยเป็นไอดอลของเด็กๆอะไรเงี้ย
อืม เออ
พลอยว่าอย่ามาโยนอย่ามาโยนเรื่องเยาวชนดีเด่นกับพลอยดีกว่าพลอยไม่รับ
พี่พลอยครับต่อไปนี้เราจะตั้งเป็น private หรือเลือกรับคนไหมครับหรือว่าตั้งเป็นการส่วนตัวไหมครับ
คะ
Instagram
พลอยว่าคำพูดที่พลอยพูดโอเคถ้าเขามองว่ามันไม่ดีแต่ก็ต้องมองว่าสิ่งที่พลอยเขียนมันคืออะไรอย่ามาเจาะจงว่าพลอยใช้คำอะไร
เออ อืม อืม
ต้องมองด้วยว่าพลอยโดนคำด่าอะไรไม่ว่าจะเป็นประชาชนเป็นดาราหรือเป็นตำรวจคุณก็ไม่ควรพูดจาอย่างนี้กับใครเพราะฉะนั้นอย่ามาโทษโยนให้พลอยอะไรเงี้ยพลอยรู้สึกว่าเออเราก็ต้องมองภาพรวมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ
พลอยค่ะ
เพราะว่า
อืม
กับครั้ง
ในนั้นเนี่ยถ้าพลอยไม่ดีจริงทุกคนก็ต้องมาด่าไปแล้วแต่ว่าทุกคนก็คือแบบ
อืม
ช่วยอะไรเงี้ยสามพันกว่าคอมเมนต์น่ะ
ครับ
เออเออ
เออ
เออพลอยว่าถ้าแบบตรงนี้มันคือ มองเรื่องอื่นดีกว่า
อืมกับครั้งนี้พี่ต้าได้แบบมีให้กำลังใจไหมคะเพราะว่ามีเหมือนมีส่วนเกี่ยวข้องพี่ต้าด้วย
เออ
อืม พี่ต้าเขาไม่ค่อยเล่นอินสตาแกรม
อ๋อครับ
เขาจะเป็น
เขาก็พอทราบข่าวเนาะ
เขาก็พอทราบบ้างคือเขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยตามเรื่องคือเขาก็บอกเขาก็รู้สึกไม่ชอบคือเขาก็เคยทำประกาศไปแล้วเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยคือคนมันงี่เง่าอ่ะ
อืม ครับ อืม เออ
อยากฝากอะไรถึงเขาอีกไหมคะ
อืม หึ
อยากฝากอะไรถึงนักเลงคีย์บอร์ดคนนั้นไหมคะหรือทั่วๆไป
มันมีหลายคนนะคะดาราหลายคนโดนเยอะก็หรือไม่ก็ปลอมเป็นเราแล้วก็ไปด่าชาวบ้านด้วยอะไรเงี้ยคือพอคิดว่าการการทำร้ายคนอื่นด้วยถ้อยคำที่มันทุเรศเงี้ยเลิกพอเหอะค่ะเพราะว่า
เออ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 
อ่า
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นมีประโยชน์ดีกว่าอะไรเงี้ยคุณมานั่งด่าว่าแม่แม่เป็นขายตัวหรือว่าอะไรเงี้ยถามหน่อยว่าสิ่งที่คุณทำมันสมควรไหมก็ไม่ควรใช่ป่ะแล้วถ้ามามองว่าอ้าว
อืม
คนนี้มาด่าพลอยว่าแม่ขายตัวคนนี้ว่าผัวอ๋อผัวใหม่พลอย เฌอมาลย์เหรอนู่นนี่นี่แล้วแล้วพลอยพูดมันผิดเหรอก็ไม่ผิดแต่สิ่งแต่ไม่มองในสิ่งที่คนเหล่านี้ว่าพลอยมันก็ไม่แฟร์อะไรเงี้ย
อ่ะพลอยค่ะเบาๆเบาๆนิดนึงเรื่องพี่ต้าเห็นพี่ต้าเคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้อยากแต่งงานแล้วเราว่าไง <laughs> เอาเบาๆเอาพลอยว่าไงพลอยว่าไง
แล้วพลอยพลอยว่าไงอะฮะ
ไม่อะ
ยังเหรอ
ยังใจแข็งเหมือนเดิม
เออใจ
ไม่เชื่อในเรื่องไม่ศรัทธาเรื่องแต่งงานเหมือนเดิมอืม
คือว่าไม่อยากไม่ไม่เชื่อในเรื่องของการแต่งงาน
ไม่ศรัทธาค่ะเพราะว่ามันคงต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยพ่อแม่เลิกกันหมดเลยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ยากทำใจยาก
แต่ว่าพี่ต้าเคยมีมาพูดมาแบบหยอดๆกับเราแล้วไหม
ก็มีค่ะคือพลอยยังไม่รู้ว่าตัวเองเลยว่าตัวเองต้องการอะไรอะไรเงี้ยอืม
อืมแต่ว่าเขามีหยอดมีขอเราบ้างเนาะ
แต่เขาก็เข้าใจ
คือเขาเข้าใจอะค่ะพลอยว่ามันแบบ เรื่องนี้มัน พลอยไม่คือปัญหาของการหย่าร้างคือเรื่องของแต่งงานนี่แหละเพราะฉะนั้นพลอยไม่อยากรีบเพราะว่าสังคมไทยแต่งงานนี่คือมันไม่ใช่เราสองคนมันคือพ่อแม่ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นพลอยว่ามันแบบพลอยขอสบายๆดีกว่า
นานๆดีกว่าเนอะ
ฮะ
ดูมันไปนาน
คือ มันเพราะว่าถ้ารักกันจริงก็อยู่ด้วยกันไปตลอดไม่จำเป็นต้องแต่งงานนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแต่งงานอะมันจะมีปัญหาเรื่องกดดันว่างานต้องใหญ่ขนาดไหนสินสอดต้องเท่าไหนต้องมีพิธีแบบนู่นแบบนี้ชุดต้องสวยต้องถ่ายพรีเวดดิ้งอุ๊ยเหนื่อยอ่ะอืม
อนาคต พอ
หึ เข้าใจค่ะคนที่อยู่กับคนที่อยู่ด้วยกันได้ต้องเข้าใจกันอะไรเงี้ยคือเราเรารักกันได้แต่เราไม่ต้องการครอบครองใคร
ๆ โอเค เก๋อะชอบขอบคุณค่ะ
ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว